เพลงนี้ค่ะครองแผ่นดินโดยธรรมค่ะ
ครองแผ่นดินโดยธรรมนะฮะ
มีหลากหลายรวมกันทุกสังกัดนะคะความจริงจะมามากกว่านี้แต่เผอิญคิวหรือว่าพื้นที่กำหนดการต่างๆก็มีตัวแทนมาหลายสิบท่านทีเดียวค่ะทุกสังกัดเลย
จริงครับ เยอะจริงๆนะครับ เรียนเชิญพี่ตาปัญญาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้ด้วยนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับ สวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีล่วงหน้าเลยนะครับ
เชิญค่ะ
เรียนเชิญนะครับ
เห็นไหมคะมาต่าง
นี่ยังไม่หมดนะครับ
ต่างสังกัดต่างวัยแต่ใจตรงกันทุกคนมีหัวใจเดียวกันเลยนะคะโอ้คุณมัมลาโคนิกก็มาดิฉันเป็นแฟนเพลงคุณมัมมากเลยนะคะค่ะพี่หมูดาวใจโอ้น้องๆรุ่นใหม่วัยรุ่นเยาวชนมากันเยอะแยะเลยค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ
นะฮะ ผมลางมานะครับสวัสดีครับ The Star เรียนเชิญเลยนะครับ ซ้อนหน้าเลยได้ไหมครับหรือยังไงฮะทีมงานช่วยจัดสภาพลำดับนิดนึงครับเพราะว่าเยอะจริงๆนี่จะเป็นการสัมภาษณ์ผู้ที่ขึ้นมาบนเวทีครั้งประวัติศาสตร์ของผมเช่นเดียวกันผมไม่เคยสัมภาษณ์ใครที่จะมามาไปมีปริมาณขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะ
มีวงนูโวด้วยนะคะโอ้โห ระบุชื่อกันได้ไม่ครบเลยนะคะหินเหล็กไฟก็มานะดิฉันพูดในรุ่นที่ดิฉันรู้จักไงคะคุณบ๊อบ
ครับผม ผมรู้จัก The Possible ฮะ
ที่ โอ้รุ่นเดียวกันเลยนะคะ พี่พี่วินัย
เอางั้นผมขอเริ่มสัมภาษณ์ความรู้สึกกันก่อนเลยนะครับอาวินัยครับอยู่ใกล้ผมที่สุดเลยนะ ผมเรียนถามอาวินัยเลยครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มามีส่วนหนึ่ง ในบทเพลงบทเพลงนี้และได้ร่วมเฉลิม ฉลองเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านไปพร้อมๆกันในวาระนี้ครับ
ผมในฐานะที่เป็น เป็นศิลปินที่ ร่วมร้องเพลงถวายพระองค์ท่านในครั้งนี้รู้สึกปลาบปลื้มซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้ถวายความจงรักภักดีด้วยการร้องเพลงถวายพระองค์ท่านเนื่องใน พิธีมหามงคล นะครับเจ็ด พระชนมายุเจ็ด เจ็ดรอบของพระองค์ท่านวันนี้นะครับซึ่งเพลงอันนี้จะเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระท่านว่าพวกเราประสบนิกรทั้งหลายนั้นมีความจงรักภักดีต่อท่านแล้วก็อยาก ให้พระองค์ท่านนั้นมีความสุขว่าพวกเรา ดีใจ ทุกๆทุกๆดวงใจในถวายแด่พระองค์ท่านอยู่แล้วครับ
ค่ะดิฉัน
นี่นะฮะความรู้สึกส่วนหนึ่งเลยนะฮะที่
นะคะทุกคนภูมิใจทั้งนั้นเลยแล้วเพราะว่าถือเป็นโอกาส
แค่เราได้ทำพิธีกรเราก็ภูมิใจแล้วเนี่ย
ภูมิใจแล้วไม่ต้องเอาตังค์มาให้เรานะคะเราไม่อยากได้เลยเลยขอให้ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ทีนี้
ครับ
มาคุยกับดิฉันเป็นแฟนคลับคุณก้องสหรัฐก็มีผลงานภาพยนตร์ล่าสุดแล้ว
รัตดาแลนด์เลยป่ะ
รบกวนค่ะขอสนทนากับคุณก้องนะคะ
เชิญพี่ก้องด้านหน้านิดนึงครับอ่า
อยู่ในมิวสิกวิดีโอด้วย
ฮัลโหล ครับผม
นะคะบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกเป็นยังไงบ้างคะในวันนั้น
ก็วันนั้นมีเพื่อนศิลปินไปเยอะมากเลยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็รวมศิลปินได้ ทุกค่ายไม่ได้แบ่งค่ายเลยทุกคนทุกทุกแนวไม่ว่าจะเป็น เป็นใครก็ตามก็มาช่วยกันด้วยใจรู้สึกว่า ยินดีและก็ซาบซึ้งที่ได้เห็นภาพของบรรยากาศที่ทุกคนมา ร่วมร่วมแรงใจถวายพระพรให้ในหลวงครับ
นี่คือจากใจคุณก้องนะคะ
ครับ
แล้วทางคุณบ๊อบจะสัมภาษณ์ใครต่อคะเชิญค่ะ
คุณแจ๊บอยู่ด้านไหนฮะเป็นตัวแทนนิดนึงครับคุณแจ๊บอ้ออยู่ด้าน
นี่นะคะอยู่ทางด้านนี้ขอบคุณค่ะ
ไปอยู่ซะข้างในใช่ไหมคุณแจ๊บ เชิญ ความรู้สึกของเราณตอนนี้และเดี๋ยวเราจะได้สานต่อบทเพลงบทเพลงนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วยเป็นยังไงบ้างคุณแจ๊บ
ก็ด้วยความเป็นเอ่อศิลปินครับนักร้องด้วยก็คิดว่าเอ่อเป็นตัวแทนจากคนไทยทั้ง หกสิบ ล้านคนนะครับ
ครับ
หรือว่าทุกคนเลยครับก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆครับก็เป็นตัวแทนจากค่าย Small Room นะครับทั้ง The Rich Man Toy แล้วก็ Tattoo Color ครับก็ขอบคุณ Workpoint ไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอ้าวใกล้ๆกันเลยครับรุจครับ
เชิญค่ะคุณรุตค่ะ
ครับผม
ในฐานะที่ไปถ่ายทำมิวสิกมาแล้วด้วยนะฮะวันถ่ายทำเป็นยังไงบ้างมันมันมันแตกต่างกับสิ่งที่เราเคยถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมายังไงบ้างครับ
ครับผม แตกต่างมากครับก็ส่วนหนึ่งต้องบอกว่ามีศิลปินดารานะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่เป็นนักร้องหรือว่าเป็นศิลปินเท่านั้นนะ
ครับ
ยังมีภาพที่เราเห็นนะครับภาพที่เราเห็นก็คือยังมีประสบนิกรชาวไทยนะครับไม่ว่าจะแตกต่างภาษานะครับแตกต่างศาสนานะครับทุกคนมาเพื่อที่จะร่วมร้องเพลงนะครับร่วมถ่าย
ครับ
เอ็ม วี ด้วยกันนะครับก็เป็นภาพที่ต้องบอกว่าน่าจดจำนะครับและอยากให้ทุกคน
ยิ่งใหญ่นะฮะ
ได้ได้มีโอกาสเห็นนะครับภาพเหล่านั้นมากครับผม
อืมนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นจากนี้ไปแล้วนะฮะ
แน่นอนนะคะอดใจรอไม่ได้ต้องถามคุณปัญญาพี่ปัญญาเรียนเชิญทางด้านหน้านะคะนี่ถือได้ว่ารับบทหนักเหมือนกันในเรื่องการจัด เอ็ม วีบทเพลง
ถ่ายทำ
โลโลโล
เฉลิมพระเกียรติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ท่าน ซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบดีนะฮะก็พระองค์ท่านมอบให้กับเราและก็ประเทศนะฮะมาอย่างยิ่งใหญ่มาก ๆ อย่างที่บอกว่าตลอดพระชนชีพของท่านเนี่ยท่านมอบให้กับประชาชนคนไทยอย่างอย่างบริสุทธิ์ใจมาก ๆ เลย ผมว่านี่คือเรื่องราวของทางกองทัพไทยเนี่ยได้เป็นผู้ที่จุดประกายขึ้นมาแล้ว ศิลปินดาราข้าราชการพลเรือนต่าง ๆ เนี่ยเราเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วลองสร้างความจงรักภักดีโดยไม่รู้จบต่าง ๆ เหล่านี้แล้วลองเปล่งเสียงทรงพระเจริญกลับไปที่พระองค์ท่าน
อืม
ตอบกลับไปที่พระองค์ท่าน เหมือนพ่อกับลูก พ่อได้ทำให้กับลูกได้อย่างเต็มที่แล้วนี่คือลูกๆจะบอกกลับไปว่าเราเห็นนะที่พ่อทำเราได้ยินนะที่พ่อพ่อบอกพ่อสอนเรา เรามาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีเปล่งเสียงถวายพระพรคือพวกเราเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ
ครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชีวิตอันแรก เด็กตัวแทนภูเขานะฮะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะศิลปินต่างๆแต่หลังจากนี้ไปเราก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน
ฮะ
ได้เปล่งเสียงทรงพระเจริญนะฮะสร้างเพลงนี้ให้เป็นเพลงที่ทั่วโลกได้เห็นเข้าไปอีกว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงเนี่ยพระราชทานให้กับประชาชนประชาชนของท่านเนี่ยได้ยินและพร้อมที่จะเปล่งเสียงกลับไปว่าขอให้พระองค์ท่านได้ทรงพระเจริญด้วยครับ
นะครับนี่คือเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่จะสานต่ออีกทั่วประเทศหลังจากนี้น้องรถเมย์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับที่มามีส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมาแล้วด้วย
ขอบคุณพี่ตาค่ะ
จริงๆต้องบอกเลยว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ตลอดระยะเวลาการทำงานในวงการบันเทิงมางานนี้ถือว่าที่สุดของเวลาทำงานแล้วตื่นเต้นตั้งแต่ก้าวขาเข้าไปตั้งแต่ที่รู้จนทำงานเสร็จจนถึงวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่
อืม ได้เห็นหรือยังครับ
รู้สึก ได้เห็นแวบๆค่ะ
แวบๆนะแวบๆ
แต่แค่นั้นก็ตื่นเต้นแล้ววันนี้ได้เห็นคงตื่นเต้นกว่าเดิมแล้วก็รู้สึกตลอดเวลาว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราค่ะ
อืมอยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับเมืองไทยของเราจริงๆนะเพราะว่ามีพระองค์คอยที่จะดูแลทุกสุขของพวกเราให้มีแต่ความสุขอย่างยั่งยืนจริงๆนะครับพี่โอครับ
มาต่อกันที่ศิลปินคุณภาพอีกท่านหนึ่งที่พบเห็นกันมาตั้งแต่ดิฉันยังเด็กจนดิฉันอายุมากแล้วดิฉันก็ยังสวยแล้วก็สาวอยู่พี่หมูดาวใจไพรจิตรอยากจะถามถึงว่าเมื่อสักครู่นี้น้องรถเมย์บอกนะคะรู้สึกภูมิใจมีความสุขใจที่เกิดมาในเมืองไทยและสำหรับพี่หมูเองที่ได้ทำงานเพลงเฉลิมพระเกียรติเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านมาหลายต่อหลายโอกาสอยากจะกล่าวอะไรถึงความรู้สึกที่มีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับ
ในฐานะศิลปินนักร้องอาวุโสนะคะ อยู่ในวงการมาเกือบ ห้าสิบ ปี ก็ต้องยอมรับว่าการทำงานเพลงเทิดพระเกียรติครั้งนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ก็มีความภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็คิดว่าครั้งนี้คงจะหาใครทำได้ยิ่งใหญ่เท่านี้คงไม่มีแล้วค่ะ ก็ขอให้ประชาชนชาวไทยได้ตั้งใจและให้ความสนใจนะคะ อยากให้งานนี้ให้ทุกท่านได้ร้องได้กันทั้งประเทศค่ะ
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยกันนะคะเชิญค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ้าวมาถึงอีกหนึ่งหนุ่มครับ Natthew ไผ่งามอยู่อยู่ด้านไหนแล้วฮะ Natthew
อยู่อยู่ทางนี้ครับ
อ่าอยู่ด้านนู้น
ครับ
อ๋อ Natthew อยู่ด้านนี้เดี๋ยวพี่อีทเป็นคนต่อไปฮะพี่อีทเอาไม้ไว้ก่อนฮะ
ไม่ครับคุณปัญญาส่งไมค์ผมไม่รู้จะไปไหนครับ
ตัวตัวจริงอยู่นี่ครับ
น้องนัทเป็นตัวแทนนะฮะเอฟนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาตอนนี้มันไม่ไม่ไม่สังกัดค่ายไหนอะไรยังไงทุกคนมาจากทุกค่ายนี่คือดวงใจที่มาเพื่อมอบแด่พระองค์ท่านจริงๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
ครับผมก็รู้สึกภูมิใจครับในในอย่างอย่างที่พี่บอกครับคือเราในเพลงนี้เราไม่ได้แบบแบ่งค่ายเพลงหรือว่าแบ่งค่ายว่าเราเป็นใครมาจากไหนแต่ว่าพวกเราทุกๆคนคือประชาชนคนไทยทุกคนที่อยากที่จะมอบสิ่งสิ่งนี้ให้กับในหลวงนะครับผมก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้มีส่วนร่วมอยู่ใน เอ็ม วี นี้ด้วยครับผมมากๆครับเพราะว่าเราอยากที่จะทำอะไรให้ท่านมากๆแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้มันอาจจะไม่ได้มีมาถึงเราตลอดระยะเวลาอะไรเงี้ยครับก็
โอกาสใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ทำให้เราได้ทำตรงนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากครับ
ครับ ครับผมอ้าวพี่อีทครับแม่จะเป็นน้อง Natthew ไผ่งามซะแล้ว
ครับ
สวัสดีครับพี่อีทครับ
สำหรับผมก็ถือว่าเป็นตัวแทนของศิลปินบ้านๆหน่อยแล้วกันครับไม่คิดว่าจะมีโอกาสวันนี้ครับวันแรกที่ไปไปอัดผมก็ตกใจคือผมยังไม่ได้เนื้อเพลงไม่เคยฟังด้วยคือคือคือกลัวเหมือนกันแต่พอ
ตอนให้ไปถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไปถ่าย เอ็ม วี ไม่ถ่ายเฉยเข้าไปอัดเสียงจริงด้วย
อ่า
เอ๊ะจะร้องได้เลยพอไปถึงครับเพลงที่ร้องออกมาเป็นประโยคซึ่งเป็นประโยคสั้นๆแต่ว่าในใจมันรู้สึกว่าผมกับลูลูลาล่าเนี่ยรู้สึกว่าร้องได้เร็วแล้วก็รู้สึกมันภูมิใจครับแล้วก็เห็น production ในการห้องห้องห้องเขาเรียกว่าห้องถ่ายทำนะครับอ่าใหญ่มากครับยิ่งใหญ่คนเยอะมากๆครับ
ที่เวิร์กพอยต์ใช่ไหมฮะ
ครับใหญ่มากจัดได้เยี่ยมมากเลยครับ
อ่า
นอกจากไม่แบ่งค่ายแบ่งนั้นยังไม่แบ่งหน้าตาด้วยเพลงนี้แบบ คือทุกส่วนเข้ามาผมว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ครับ ผมภูมิใจขอบคุณด้วยที่ให้พวกผมมาเป็นส่วนหนึ่งด้วย
อ่า
จริงๆเราเราเป็นตัวแทนของคนอีสานบ้านเฮาละกันครับบ้านๆแต่ว่าดีใจครับที่มีส่วนหนึ่งขอบคุณหลายๆครับ
แต่จริงๆนะเรื่องพี่อีทบอกว่าไม่แบ่งไม่อะไรต่างๆเนี่ยเพราะหน้าตาที่บอกไม่แบ่งเนี่ยพี่อีทอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ
ครับ
เขาไม่ได้แบ่งจริงๆครับ
คุณปัญญาผลักผมมาครับ
<laughs> เอาละครับ
ค่ะเสียดายอยากจะสนทนาทุกท่านนะคะแต่เราก็เกรงว่าเดี๋ยวจะใช้เวลานานขอเป็นตัวแทนทุกท่านนี้ละกันและในช่วงนี้ค่ะเชื่อว่าเราคงอยากจะชมมิวสิกวิดีโอ
ฮะ เป็นตัวแทน นะครับ ครับผม ฮะ
ดังนั้นให้ศิลปินเราไปร่วมชมมิวสิกวิดีโอกันทางด้านล่างนะคะในช่วงนี้
อ่ะเรียนเชิญครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินทุกสังกัดนะคะที่สละเวลามาในวันนี้
คือทุกท่านที่ขึ้นมาบนเวทีนี้อยู่ในมิวสิกวิดีโอชิ้นนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปเพื่อเตรียมพร้อมที่จะดู
ใช่ ค่ะ
ผมจริงๆมีโอกาสได้ได้ทำงานที่ Workpoint แล้วก็ได้ดู มิวสิกวิดีโอตัวนี้